สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้น้ำเชียร์ก็ได้รับสายจากปู่578ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นหาเบอร์น้ำเชียร์บ่เจอค่ะ น้ำเชียร์ก็เลยไปอ่านอยู่ใต้คอมเมนต์ ปู่บอกว่าปู่578เด้อนี่ ขอเบอร์โทรแน่ปู่ว่าจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเบอร์โทรน้ำเชียร์จักไปไส เพิ่นหาว่าซั่นนี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอยากนำเลขให้น้ำเชียร์มาให้พี่น้อง FC เบิ่งค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่578 เลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดี น้ำเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เพิ่นคิดฮอด เพิ่นบ่ลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะ ขอบพระคุณปู่หลายๆ กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะ ก็สิไปหาปู่อยู่ค่ะ เอาไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ ว่าเลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีคือว่าเข้าดีแท้ค่ะท่านผู้ชม
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร เจริญพร
ค่ะ อันน้ำเชียร์อ่านอยู่ในใต้คอมเมนต์เนาะปู่ เห็นปู่ปั๊บ ดีใจอยู่เด้อค่ะปู่ ปู่มาคอมเมนต์ เอาขอเบอร์ เบอร์เสียบ่ค่ะปู่
เบอร์มันหาย เพราะว่าโทรศัพท์มันอัปเดตใหม่
ค่ะ อยู่ดีมีแฮงบ่ค่ะปู่
เออ อยู่ดีสำบายอยู่
ค่ะ
เมื่อวานนี่ก็ถือฝนตกแฮง เจออายฝน
โอ้
ไข้ขึ้น
นั่น ค่ะ ฝนนานๆ ทีมาเนาะปู่เนาะ
มันฮ้อน มาถืกอายฝน ร่างกายปรับบ่ทัน
ค่ะ คือกันค่ะปู่ อำเภอไชยวานก็แฮงคักมื้อวานนี่ค่ะ
เออ จนแห้งจนน้ำท่วมคนละลำ
ได้ทั่วหน้าเลยเนาะปู่เนาะ
เออ ต้นไม้ต้นไรคนก็มีแฮง ก็ฝนตกลงมาก็ชุ่มเย็น
อันป่าอยู่นำปู่คือสิเห่าคักเนาะปู่ คือสิดีใจคักค่ะ
เออ ต้นไม้ต้นไร
ค่ะ
พวกสัตว์สาวาสิ่งน้ำปลามันก็ดีใจแหละถืกฝน
ค่ะ อันเห็นว่าปู่สิบอกเลขวิ่งเข้าดีบ่ค่ะปู่
เลขวิ่งจากผู้ใหญ่ใจดีให้มา
ค่ะ
วิ่ง 6 บนหลักร้อยออก 652
โอ้
วิ่งบน 3 หลักหน่วยออก 73
ป๊าด บอกหลักพร้อมตัวนี้ค่ะปู่
บอกหลัก เลขหลัก
ค่ะ
บาดเดวิ่งบน 0 กับ 1 บ่ปักหลัก เพิ่นเลยวิ่ง 0 500,000 วิ่ง 0 500,000 วิ่ง 1 อีก 500,000 บนอย่างเดียว ก็ได้กำไร 500,000
โอ้ บนอย่างเดียว
งวดนี้ปักหลักมาให้2กับ3อยู่หลักหน่วยบนปะทะมันโอโตปะทะมันคือ6กับ7มา10บน
อ๋องวดนี้เพิ่นให้อัน0กับ3ติค่ะปู่
6กับ7หลัก10บน2กับ3หลักหน่วยบน
โอ้2กับ3หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนค่ะบัดนี้อันใดอีกค่ะหลักสิบค่ะปู่
หลัก10 6กับ7
6กับ7หลักสิบหลักสิบค่ะ
เลขซองเพิ่นออกมามีหมองไปหมองมา
ค่ะ
เพิ่นซื้อมาซองละ300,000
ค่ะ อันนี้เลข
ลางวดเพิ่นก็ได้ลางวดก็ได้ปักหลัก
ค่ะ
ลางวดก็บ่ได้ปักหลัก
อืมค่ะปู่เลขซองก็มีค่ะ
เพราะว่า เพิ่นวิ่งมาหลายงวดแล้วเพิ่นได้ตลอดตลอดงวดนั่นวิ่งปักหลัก6หลักร้อยได้3
ค่ะ
ล้าน
ป๊าดค่ะ
ปักหลักมันได้หลายเด้
แต่ว่าปู่อันเลขอันเลขวิ่งงวดนี่หลักหน่วยบนนี่2กับ3เพิ่นมักตัวใดค่ะปู่
เพิ่นว่าเอาท่อกันละ2กับ3มาแน่นอนละ2กับ3หลักหน่วยนะ6กับ7มาหลัก10
โอ้ก็สิได้
บ่
63ตัวนี้ค่ะปู่67
6 63 62
กับ 62ค่ะ
73 72
73 72ค่ะ
มีสี่หาง
มีสี่คู่เนาะค่ะปู่
เออ
ปู่มักตัวใดค่ะ
ท่านไหนมาแต่บน
อันปู่มักคู่ใดแห้งค่ะปู่นี่
เลขกำลังวันว่างกันกำลังวันเสาร์1กับ0ต้องมาหนึ่งตัวมันก็ออก07กำลังวันอาทิตย์มี6ระวัง6
อืมให้ระวังหก
เออวันอาทิตย์กำลังวัน6
ค่ะ ให้ระวังหกอืมค่ะปู่ให้ระวังหกค่ะ72
เลขกำลังวันมันไป
73 72 73
6 62 63มันมีสี่หางนั่นเหรอ
62 63มีสี่คู่ค่ะ เลขซ่องล่ะค่ะปู่ป่ะเนี่ย
ก็เลขซ่องแล้วพนายมา2กับ3บน
อ๋อ อันนี้คือเลขซ่องค่ะ
เออ
ผู้ใหญ่ใจดี
กับ อี
ค่ะ โอ้ 2กับ 3
มันก็ให้ปูมาที่งวดหางวดแล้วก็บ่เคยพลาดดอก
ปาดปูที่บ้านหกตัวเดียวฟันหลักร้อยพร้อมเนาะปู่เนาะ
งวดนั้นได้6หลักร้อยมันออก652งวดต่อมาเพิ่นปักหลักให้3หลักหน่วยบนมันไปทั้งบนทั้งล่างเพิ่นได้73มันซื้อ73ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นได้100ใบ
ค่ะ อืม ปาด
ลอตเตอรี่100ใบ
ค่ะบัดนี้มา
มาหันเพิ่นก็วิ่งเอาเพิ่นวิ่ง0บน500,000
ค่ะ
วิ่ง1บน500,000เขากินไป500,000มันถือ0นี่500,000 มันก็จะเพิ่มเงินมาอีก500,000ก็จะเป็น1.5
ค่ะ
ล้าน
ปาด
เขาเจ้ามีทุนเด้
เนาะปู่
เออ
เขาเจ้ามีทุนเนาะ คือว่าหั่นล่ะ
เออ เออ วิ่งปักหลักยังได้หลายบัดนี้
แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งที่ปู่บ่บนล่างเนาะปู่เนาะ
บ่ เอาบนคือบน
ค่ะ บนคือบน ค่ะ
บ่ขาดทุนหรอก
บนคือบนค่ะท่านผู้ชม ค่ะ โอ้
จากผู้ใหญ่ใจดี
จากผู้ใหญ่ใจดี
ให้มาเป็นแนวทาง
ค่ะ โอ้ ปู่ น้ำเชี่ยเห็นใต้คอมเมนต์ ปู่คอมเมนต์มาหาฟ้าวเลยค่ะปู่
<laughs> โอ้ย มันหาเบอร์บ่เห็นเนาะ
ค่ะ โอ้ พออ่านคอมเมนต์น้ำเชี่ยก็ฟ้าวโทรหาปู่เลยค่ะ ปู่บอกว่า
เออ
หาเบอร์บ่เจอค่ะ
เออ
เพิ่นสิบอก
เบอร์เพิ่นเลข เสียมัน โทรศัพท์มันออกใหม่
ค่ะ
ออกใหม่แล้วมาอัปเดตใหม่ เฮ็ดใหม่
บาดนี้แหละน้ำเชี่ยสิไปหาปู่อยู่ค่ะ บาดนี้
เออ มา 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 เพราะว่า
ฮอดฮอดที่
มันก็ เลขเพิ่นให้ทุกงวดล่ะ ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาทุกงวด
ค่ะ
ให้ได้แล้วเพิ่นได้สี่งวดแล้ว
ได้สี่งวดติด ได้สี่งวดติดเนาะปู่เนาะ
เออ ลางวดเพิ่นก็ให้ปักหลัก ลางวดเพิ่นก็ให้เลขวิ่งบน
ค่ะ สี่คู่ต้องมีให้เห็น ค่ะ เอาปู่ ใกล้มื้อสุดท้ายน้ำเชี่ยสิตามปู่อีกอยู่ค่ะ
เออ เออ เออ
ค่ะ ค่ะ
เอฟซีทุกคนร่ำรวยโชคดีจงคงเป็นเอของเอฟซีทุกๆคนนะพิจารณาเอา
ค่ะ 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 อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ปู่ กราบนมัสการค่ะ
เออ
เอาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปู่เพิ่นกะคิดฮอดคือว่าเนาะค่ะ เพิ่นกะโทรหา เพิ่นหาเบอร์บ่เจอ เพิ่นกะมาคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ น้ำเชี่ยก็เลยฟ้าวไลน์ไปหา ไลน์ก็มีเด้อค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะค่ะ โอ้ แน่นอนนะคะ เลขผู้ใหญ่ใจดี แต่ว่าน้ำเชี่ยกะบ่รู้ปานใดเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปู่เพิ่นกะมาบอก กะฟังปู่ แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม พี่น้องก็อาจจะได้ติดตามอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ 6 มา มันออก 652 6 หลักร้อย เพิ่นนี่ต่อมาเพิ่นก็ให้ 3 3 หลักหน่วย เพิ่นบอกพร้อมเด้ค่ะท่านผู้ชม เลขก็ออก 73 ต่อมาเพิ่นก็ให้ 0 กับ 1 ล่าสุดนี่ค่ะท่านผู้ชม เลขก็ไปออก 07 เนาะค่ะ เข้า 0 ค่ะ บาดนี้เพิ่นให้มา 2 กับ 3 งวดล่าสุดวันที่ 16 เมษายน 66 นี่ค่ะ เพิ่นให้ 2 กับ 3 ปักหลักหน่วยบนเด้อค่ะ 2 กับ 3 ปักหลักหน่วยบนค่ะ 3 นี่ก็ไปชนกับพ่อบางพีเด้อค่ะ เพิ่นให้ 0 กับ 3 ค่ะ 0 กับ 3 ค่ะ 6 กับ 7 นี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้เป็นหลักสิบบนค่ะ ถ้าเชื่อพ่อสำเนียง 6 นี่ดับค่ะท่านผู้ชม ก็เหลือแต่คัน 2 นี่ ถ้าเชื่อพี่ประกายเพิ่นดับหลักสิบอมตะ มันก็ได้หลักหน่วยอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็สิเป็น 72 73 นี่ 63 62 เด้อค่ะ ถ้าเหมาร่วมค่ะท่านผู้ชม สี่คู่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคดีทุกท่านเด้อค่ะ เลขปู่ 578 เลขผู้ใหญ่ใจดีให้มาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นงวดแรกที่ปู่โทรหาแล้วก็ปู่บอกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคดีทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ